สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ งานอยู่ที่พัทยาสายสามครับ
ให้ให้พี่ปีไปถ่ายถ่ายในในที่หนูแต่งตัวน่ะแม่
ลองค้นหาเบิ่ง
นะน้องแต่งตัวอยู่พอแต่งตัวเสร็จหนูมาถ่ายรูปที่ไปเล่นที่ไหนนะตอนนั้นใกล้บ้านเราเนาะ จำได้ไหมลูก น่ารักเห็นหยอกกับพ่อกันชัยทุกวันทุกวัน น้องใส่ได้ไหนใส่ได้ไหนลูก
อากาศดีครับวันนี้ ลมพัดเย็นสบาย
เดี๋ยวรอน้องเอาเสื้อลงมา ไม่หนูถ่ายแล้วมันเคยถ่ายแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ขี่มาจากตัวเมืองชลบุรี
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาถึงหน้าแล้วครับ
เพิ่งเพิ่งมาถึงเนี่ยมาถึงเนี่ย
เดี๋ยวที่แรกเดี๋ยวไปวันปากทางพันทอง
อยู่ใกล้ๆขายของอยู่ จ๋า
อันนี้หนูขอถ่ายให้หนู
ไม่ได้ไป ไปไม่มีที่จอดรถ
เอาจะขอเพจเนี่ย
เปิดตา
เอาบอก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 ว่า
เด่นหนา
สวัสดีครับ
ไม่เหมือนในคลิปเลยอะในคลิปแลแลมันตัวใหญ่
ในคลิปดำแม่งบ่ครับ
เออ
บ่ตรงป
สาวตัวจริงน่ารักแต่ตัวเล็กๆ
ตัวจริงบ่ตรงปก
เออไม่แต่เห็นในคลิปแบบแบบแลอ้วนเนาะ
ครับ
แต่ตัวจริงน่ารักนะน้องก็น่ารักมาก
อันนี้อันนี้ขอ mini heart ลูกหนึ่งบัดยังเกาะ
อันพ่อเอกว่าเสากล้วยวันเอก
ผมว่านี่พ่อต้องพูดน้ำน้ำฝาก พอดีลืมเอาลงแม่ว่าสิ แต่ว่าแช่น้ำแข็งไว้อยู่ ลอดช่องจากพ่อทองพูนครับ
โอ้ยก้มแยงกดมีหลายแบบนะแม่ไม่ได้หรอก มันขอไม่หน่อยเสื้อไม่สองฝาก
ใช่ค่ะ
มันเป็นสูตรไหม เป็นสูตรใหม่ กินข้าวหรือยัง หมวกแก๊ปนี่ขนาดอะไร
ตัวเก่าสามสอง ใช่
สวัสดีครับ
เอ็กซ์ แอล สามสองถ้าสอง X ไม่เป็นสามห้า
เปิดร้านนะคะ รัตนพรแปด
เสื้อเปิดร้านแล้ว
ไปไป เอาไปด้วย
พี่ชาติ ซื้อลายเซ็น
ฮะ ลายเส้นโอ้ย ซื้อลายเซ็นแถมเสื้อ
ครับพี่น้องมื้อแลงมากันหลาย ๆ ครับ พัทยาสายสาม
อันอันนี้ เอ็กซ์ แอล
เอาสอง เอ็กซ์ แอล
เสื้อมี
มีสอง เอ็กซ์ แอล วะ
สองสีครับ สีม่วงกับสี
สอง เอ็กซ์ แอล
สีฟ้า
เอ็กซ์ แอล ให้พอ ตัวใช่ป่ะ
อ๋อตัวนั้นก็มีครับสีอันนั้น
เอาเอาที่นี่ก็ได้สีฟ้า
สอง เอ็กซ์ แอล ป่ะครับ แองจี้มีสอง เอ็กซ์ แอล ป่ะ นี่เลยครับสอง เอ็กซ์ แอล แม่หน่อยสอง เอ็กซ์ แอล จักบาท สามร้อยห้าสิบป่ะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบมีสีม่วงกับ
ตัวนี้แหละครับ ครับเส้นได้เลยครับกำลังเส้นอยู่
เขาเรียกว่าอันนี้เบอร์อะไรคะ
สอง เอ็กซ์ แอล ครับ
สอง เอ็กซ์ แอล ตัวหนึ่ง
เอาเดี๋ยวจ่ายเงินกับแม่หน่อยกัน
สแกนได้ไหมคะ
อันนี้ สอง เอ็กซ์ เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
สแกนได้ไหม
อ๋อมีรุ่นนี้นำเนาะ
งามเนาะ
แน่นอนค่ะ สอง เอ็กซ์ แอล มีรุ่นบ้าน
อ่าแม่เอาไหม หอบฝันกันหลังให้ หอบฝันเอาไหม
สีอะไร
สีม่วง
ก็ม่วงเลย
เอาเอาอันนี้มีสี
ล่ามาเซ็นนี้ให้แม่หน่อยลูก อุ๋งอิ๋งเซ็นนี้ให้แม่หน่อย
มีแค่ L ขึ้นไป เล็กกว่า L ไม่มี
ไหน
สามร้อยห้าสิบใส่พิเศษสำหรับคนพิเศษ
มีสีอะไรสีม่วงกับสีอะไร
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแม่
มีสีม่วงสีเดียวใช่ไหมของฝัน
ใช่มีอันนี้มีสีเดียวเหรอคะพี่ยัง มีสีเดียว เอาสีฟ้าไหมตัวไหม
วันนี้เราตัดสี
ไม่ถ้าถ้าเราเอาหนูจะเอาแบบนี้เพราะสีเรียบเรียบ
พื้นที่จอดรถสะดวกสบายครับมื้อนี้
M size M M กับ L ไอ้เสื้อตัวนี้ใส่แล้วไซส์ L ใช่ไหม
แต่มาเอาตัวนี้สิ เส้นได้เดี๋ยวเบอร์สีเหลืองเบอร์ S ตัวเดียวตัวเดียว ใส่ได้ใส่ได้ได้ เอาบอเอาสีใด สีเหลือง ได้ค่ะ พี่เองจี้เอาสีเหลืองมาให้พี่เกมหน่อยเดี๋ยวพี่เกมไปเอาตังค์
เอาสีไหนตกลงเอาสีไหน
เอา
แม้ตัวนี้เท่าไหร่
เรียบ
ไม่ใช่
แน่นอนตัวนี้รุ่นนี้เท่าไหร่
เหลือแค่
เราใช้อะไรเราใช้อะไรเอามาเสียว
เออ
ฮะ เจ้าที่เอา
ใส่ใส่ได้เหรอ ฮะใส่ได้เหรอ
ได้แม่
ดูตัว
มันพอดี
แต่ว่าเหลือง
ไม่ก็ขนาดเสื้อนี้ยังไซส์
แรงมาก
L อะที่ซื้อน่ะ
มันพอดีตัว
เหลืองแร่ไหม ไม่ไม่หรือว่าแร่เบิร์ด
ไม่ที่ซื้อไซส์ S เนี่ยนี่ก็ เอ็กซ์ แอล ไม่ใช่เหรอ
ยังบ่เบิร์ดจะ
อืม
ที่ซื้อนะแล้วนี่เบอร์
มีอีกแต่ว่า
S ใส่ได้เหรอ
เวลาใช้ L
ไม่ลองขี้ดูได้ไหมขี้ดูได้ไหม ไม่ใช่เดี๋ยวซื้อไปมันใส่ไม่ได้ไง
กระสอบ เดี๋ยวเบิ่ง
พอดี
อยู่ในนี่กับคนมาก
ได้หรือเปล่า
ใช่
ได้ไหม
อืม พอดีหนูไม่
เอาตามใจ
มันมันไม่หลวมมาก
สีเหลืองสวยปอมแปม
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อแลงครับ
บอมแปมร้องเพลงยังลูกตอนนี้
พัทยาสายสาม
รุ่นนี้ไม่มีแล้วนะ
ร้องเลยเหรอ
รุ่นนี้ไม่มีแล้วนะปอมแปม
รุ่นนี้หมดแล้ว
ใจเย็น
แล้วแบบนี้ใส่อ่ะ
มื้ออื่นอยู่รังสิตครับ
ไม่ทันแล้ว
แบบหมอนอิงอะมีสมีขายป่ะลูก ว่าหมอนอิงที่หนูใส่มีขายป่ะ
สอง เอ็กซ์ แอล มีขายแค่ในเว็บค่ะตัวนี้
อ๋อ
จ้ะ
ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
เดี๋ยวหนูเอาเพจให้ สั่งในเพจก็ได้
ฝากพี่น้องกดติดตามนำเด้อครับ
เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
มีหลายสี
พี่น้องเข้ามาเบิ่งกับซ้ำพี่น้องให้รางวัลมาลัยน้ำใจครับ
ตัวละสาม
ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยๆสุขุทุกคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเพจน้องเขา
อ่าได้ได้
มีโชคลาภเงินทองสุขภาพแข็งแรงครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ใส่ก็สวยตัวก็ไม่ใหญ่
สวัสดีครับ